สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ 27 มกราคม 23 พบกับผมกิตติพงศ์มาคุยกันนะครับ ในการลงทุนอาทิตย์สุดท้ายก่อนที่อาทิตย์หน้าที่เฟด วันพุธที่ 1 กุมภาจะ ขึ้นดอกเบี้ย 0.25 เป็นสิ่งที่แน่นอน และตัว GDP ที่ประกาศออกมา น่าจะอยู่แค่ 2.9 ก็ลดลง และการ spending ใช้จ่ายของภาคประชาชนเหลือแค่ 2.1 ยิ่งลดลงใหญ่ นี่คือภาพรวมของ ไตรมาส 4 และเดือนสุดท้ายของปีที่แล้ว จะเห็นชัดเจนว่า Global อ่อนแอลงในเชิงเศรษฐกิจหมดในสิ้นปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะเกิดคริสต์มาสฉันไม่ต้องแปลกใจครับ เศรษฐกิจเกิดจากการ slow down ลงมาแน่นอนของโลก แต่อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ IMF หรือ World Bank ได้กล่าวเอาไว้ที่คาดคะเนว่าจะเกิด recession ในทางยุโรป 1 ใน 3 ของโลกนั้นย่ำแย่ แต่ยังไงซะ สงครามนั้นก็คงยังไม่เลิกแน่หลังมีนาภาคฤดูร้อนแล้วที่กำลังส่ง กองกำลังทหารเข้าไป 100 คันให้กับยูเครนในภาคพื้นดินที่จะต่อสู้กัน ไม่อยากจะคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นและ commodity ต่างๆ ก็น่าจะปรับตัวขึ้นใหม่อีกรอบและก่อภาวะเงินเฟ้อ และอาทิตย์หน้าเช่นเดียวกันครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ยุโรป EU ทั้งหมดจะ cap ซื้อน้ำมันดีเซลจากรัสเซียไม่เกิน 45 เหรียญ หลังจาก cap ไอ oil ที่ 60 เหรียญต่อบาร์เรลแต่ไม่เกิดผลนะครับ เพราะ รัสเซียคงขายให้กับพันธมิตรในราคาที่ถูกลง และทุกคนก็ต้องจะบีบรัสเซียว่าให้ถูกกว่าท้องตลาดลงไปอีก นี่คือภาพรวม แม้แต่อินเดียจีน และยุโรปทั้งหมดที่บางคนยังแอบซื้อ และในภาคตะวัน ตกแถบนี้ทั้งหมดในเอเชียใต้ทุกคนก็ซื้อทั้งนั้นแหละครับฉันไม่แปลกใจครับต้นทุนของแก๊สธรรมชาติได้สูงขึ้นทำให้ สิ่งที่เติบโตและแกร่งและจะเป็นต้องใช้คือ spending ของภาคประชาชน ค่าไฟญี่ปุ่นต้องเพิ่มขึ้น ภาคเอกชนปีนี้นะครับ 30% เห็นไหมครับ ทั่วโลกนะครับ จ่ายขึ้นทั้งนั้นแพงขึ้นทั้งนั้น รวมทั้งประเทศไทยด้วยฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ global rise นั้นมัน relate มันโยงกันอยู่ดีแล้วครับ มันดูการลงทุนเถอะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นกลับมาสู่ในช่วงของ consolidate และ share buyback ของเจ้าของกิจการเชฟรอนก็ประกาศ 7,500 ล้านเหรียญซื้อหุ้นคืน พร้อมกับพวก Amazon พวกเทคโนโลยี AI ทั้งหมดแม้แต่ Apple ก็ซื้อหุ้นคืนกันทั้งนั้น นี่คือภาพรวมนะครับ เป็นจังหวะปรับพอร์ตปรับมุมมอง และ overweight equity เข้าไว้ หรือแม้แต่ fixed income ที่ทุกคนซื้อพันธบัตรเพราะดอกเบี้ยนั้นจะ peak ละในกลางปีนี้ไม่เกินเดือนพฤษภานี้ น่าจะแน่นอนอาจจะขึ้นอีก 0.25 อีกหนึ่งครั้ง ท่ามกลาง เศรษฐกิจที่กำลังอยู่ในยุควิกฤตของถดถอยลงเป็น soft landing คาดหวังไว้เช่นนั้น ฉันมาดูการลงทุนและธุรกิจเคลื่อนย้าย จะเห็นชัดเจนครับการเปลี่ยนแปลง วัตถุต่างๆที่ต้องมาใช้ที่จะไม่ให้ก่อมลภาวะคือหุ้นสันดาปทั้งหลายหรือรถยนต์ เปลี่ยนมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า และเปลี่ยนมาเป็น ของโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มทั้งนั้น ธุรกิจเติบโตหนีไม่พ้นแล้วครับ จีนยังเป็นผู้ supply chain ส่งออกในวัตถุดิบต่างๆ ในการ ประกอบรถยนต์ไฟฟ้าก็ดี หรือแม้แต่ mobile ก็ดีถึงจะถูกสกัดกั้นเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ชิป AI ไม่ให้เข้าถึง โน้ตฮาว นาโน 0.002 ในอนาคตหรือ 0.003 ที่ TSMC Sony Samsung และกับเนเธอร์แลนด์ที่เป็นส่งออกให้กับจีนมากนั้น ถูกบล็อกไม่ส่งออกตั้งแต่ปีนี้ นี่คือสงครามชิป AI sector เหล่านี้แหละครับที่จะเติบโตแกร่ง ผมแนะนำให้ปรับพอร์ตชัดเจนแน่นอนจะเกิดขึ้นกันจะเริ่มต้นตลาดที่จะเป็น bull อีกรอบหนึ่งในครึ่งปีหลังนี้แน่ ฉะนั้นโอกาสที่เก็บหุ้นในสิ้นไตรมาสหนึ่ง ไทยนั้นตลาดไทยเป็นจังหวะที่ทุกคนพุ่งเป้าที่ผมฟังดูแล้วทุกคน overweight JP Morgan นั้นแทงไว้ 1,800 ในสิ้นปีนี้ Goldman Sachs ทุกคนแหละครับ UBS ทุกคนทั้งนั้นซื้อ Citigroup Buy Thailand Buy China Buy Hong Kong นี่คือภาพรวมของชัดเจนของตลาด Equity อยู่ที่ท่านแหละครับ จะปรับพอร์ตยังไงสำหรับ Long Term Fund to Medium จะต้องเลือกตัดสินใจในการปรับพอร์ต ถึงแม้ธุรกิจการส่งออกของไทยนั้นปีนี้อาจจะติดลบก็ได้ไม่ดีก็ได้เหลือ 1-2%แต่ Tourism จะดัน GDP เราเติบโตแกร่งได้ถึง 3.5 ถึง 4% ภายในสิ้นปีนี้ และของโลกนั้นก็แน่นอนครับ World Bank ก็ให้แค่เหลือ 1.8 ของ global ถึง 2.1 เท่านั้นเอง แต่จีนนั้นให้ถึง 4.4 ถึง 5% เติบโตขณะที่ปีที่แล้วอยู่แค่ 3% จะเห็นชัดเจนครับทุกคนต้องพึ่งจีน และ sector ที่จะดีทุกคนจ้อง overweight ไว้ Healthcare AI 5G ทั้งหมดของกลุ่ม Semiconductor ที่จะเติบโตในรอบ 10 ปีจากนี้ และในกลุ่มของยิ่งยานยนต์ไฟฟ้าแม้แต่โตโยต้ายังเปลี่ยน CEO ใหม่เลยครับ ที่จะต้องหาวัตถุมาประกอบอุตสาหกรรม EV car แข่งขันกันสูง ไม่แปลกใจหุ้น Tesla rebound มาตลอดตั้งแต่ต้นปีนี้ตั้งแต่กลางเดือน มกรานี้จำขึ้นมา 20-30% เพราะเขา cut pricing ลง 20% เพื่อเพิ่มเซลล์ยอดขาย ทุกคนก็เลย bullish เห็นไหมครับ sector นี้เติบโตนะครับ ยังยืนยันจะแข่งขันสูงมากฉะนั้นตลาด consolidate เลือกเอา และวันที่ 6 กุมภานี้ จีนจะเข้ามาเที่ยวประเทศไทยจองกันเพียบ tourism ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย ไม่ว่าโรงแรม CRC CP All CPF แล้วก็ L1 ทุกคนได้ประโยชน์ในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แต่ หุ้นยั่งยืนมั่นคง ผมยังยืนยันว่า หุ้นของโรงไฟฟ้าธุรกิจทดแทน เจ้าของเขายังซื้อที่ 54 นะครับ คือ GULF ให้ซื้อเข้าพอร์ตให้ดีนะครับ upside ไม่ต่ำกว่า 20%แน่นอน ผมยังยืนยันในการเก็บข้อมูล และในกลุ่มของ CPALL ก็เช่นเดียวกันน่าจะเติบโต และอุตสาหกรรมที่ซาอุดิอาระเบีย MBS เข้ามาร่วมลงทุน 3 แสนล้าน มาในเรื่องของ คลังน้ำมัน และในเรื่องของอาหาร และในเรื่องของ healthcare โครงการสุขภาพแน่นอนฉะนั้นธุรกิจ tech overweight เข้าไว้ คือ healthcare กลุ่มของโรงพยาบาลทั้งหมด และจะต้องมีการเข้ามา take over แน่ แล้วก็กลุ่ม semiconductor chip ที่มีความต้องการสูงมากสำหรับประเทศจีน จะหาวัตถุดิบ supply chain ที่ผลิตป้อนโรงงานประกอบรถยนต์ไฟฟ้าแข่งขันกัน จีนก็ต้องมีแน่และ diversify ออกมาแน่ ภาคเอกชนจีนก็ต้องเข้ามา take over แน่ ในตลาดหุ้นไทยและภูมิภาคนี้ทั้งหมด ซึ่งตลาดหุ้นไทยมีทั้ง DELTA HANA KCE และก็ Qualcomm โดยเฉพาะ HANA กับ Qualcomm เป็นของ จีนนะครับ ฮาน่าฮ่องกง Qualcomm ไต้หวัน DELTA ไต้หวัน KCE นั้นของไทยเท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมยังยืนยันว่าท่านต้องเลือกลงทุนปรับพอร์ต เป็นจังหวะแล้วครับ หุ้นจะย่ำอยู่ตรงนี้เป็นเดือนสุดท้ายของมกราและจะจำขึ้นในเดือนกุมภาที่จะให้index Q1 แตะที่ 1,700 ถึง 1,720 จุด มันมีไม่กี่ตัวหรอกครับที่ dominate SET Index มี CPALL มีกลุ่มแบงก์แล้วก็กลุ่ม telecom คือ Advance และกลุ่มชิปเซมิคอนดักเตอร์ตัวใหญ่สุดก็คือ DELTA ทุกๆ 10 บาทคือ 1 จุด ยิ่งขึ้น 100 จุด ก็คือ 10 จุด 100 บาทคือ 10 จุดจำไว้นะครับ นี่แหละครับตัว Control Index แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นปูนใหญ่หรือกลุ่มสอผอไม่มีอะไรแล้วครับ กลุ่มที่จะไฮไลท์คือปิโตรเคม และพลังงานทดแทนที่เติบโตแกร่ง และธุรกิจท่องเที่ยว ปรับพอร์ตให้ดีครับ ทุกคน overweight ครับ ผมเช็คแล้วมัน overweight ทั้งนั้น hedge fund ทุกคนซื้อเข้าไป และรอเมื่อตลาดที่ตลาด bull market run อีกรอบหนึ่งคือสิ้นปีหรือต้นปีหน้า hedge fund เขาก็จะขายเท่าที่ผมฟังและศึกษาดูแล้ว นี่คือภาพรวมเป็นจังหวะซื้อสะสมช่วงนี้SET Index ยังไงก็ยืนได้แน่นอน ตรงนี้แหละครับ 1670 ถึง 1690 ก่อนที่จะเบรก1,700 ถึง 1,720 จุดในเดือนกุมภานี้ เฟดขึ้นครั้งสุดท้าย 0.25 และจะขึ้นอีกทีก็คือเมษาหรือพฤษภาแน่นอนไม่เกินไปกว่านี้ ซึ่งไม่มีผลกระทบเหมือนกับ Central Bank กนงไทยก็จะขึ้นอีก 0.25 ในเดือนมีนาแน่ นี่คือภาพรวมและสิ้นปียังไงซะ 1760 ถึง 1,800 จุด เป็นสิ่งที่ นักลงทุนและโดยเฉพาะ fund manager ทั้งต้องเก็บพอร์ตและปรับพอร์ตให้ดีครับ สวัสดีครับ